วันนี้ไลฟ์นี้ powerful มากไลฟ์นี้มีคุณค่ามาก value มหาศาลนะครับ มันช่วยทำให้ธุรกิจบริษัทของทุกท่านนะ ซึ่งบางท่านผมเชื่อเลยว่าโอเคในยามนี้นะ หลายคนก็ มีวิกฤตด้านเศรษฐกิจนะ แต่ว่ามันต้องทุกอย่างต้องเดินต่อครับ เทคโนโลยีสามารถนำมาช่วยในการขับเคลื่อนให้กับทุกท่านได้ เดี๋ยวในเคสนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการส่งเมลหาลูกค้าครับ ผมถามยากไหมอาจารย์
โอ้ไม่เลยครับ
ไม่ยากนะฮะโอเค ในส่วนของautomation นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มพาทุกคนมารู้จักกับเรื่องของตัว rpa ครับโอเค robotic process automation นะครับ ถามทุกคนเลยครับ ในที่นี้ใครเคยทำ rpa มาก่อน ด้วยยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะ ใครเคยทำพิมพ์เลข2ครับ ใครเริ่มศึกษาพิมพ์เลข1ครับ ใครไม่เคย new เลยอาจารย์มันคืออะไรวะพิมพ์เลข0ครับโอเค ดังนั้นขอถามทุกคนครับ พิมพ์มาในช่อง YouTube Facebook ทุกช่องทางนะครับ โอเค เดี๋ยวในไลฟ์นี้ผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักกับเรื่องของ rpa ครับ มันคือเรื่องของงานอัตโนมัติ คราวนี้เดี๋ยวผมอยากจะให้ทุกคนมาลองนะครับ ในเรื่องของ Automation เดี๋ยวซอฟต์แวร์ในวันนี้ครับ จะเป็นซอฟต์แวร์หนึ่งที่อยู่ภายใต้ Microsoft 365 ชื่อว่า Microsoft Power Platform นะครับ โดยที่เดี๋ยวในฟีเจอร์ที่ผมจะพาทุกคนมาคุยนะครับ เป็นฟีเจอร์หนึ่งในเรื่องของงานอัตโนมัติ ซึ่งเราเรียกว่า Power Automate เป็นซอฟต์แวร์หนึ่งที่ทำเรื่องของ Automation อย่างตอนนี้ที่ 9expert เรามี Automate 3 คอร์สนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมดึงมาก็เป็นเรื่องราวหนึ่งไม่ได้เหมือนในคอร์สอาจจะมีทำพวกอะไรลึกซึ้งตามช่วงเวลานะ อันนี้เดี๋ยวเรา มาไกด์ในช่วง 15 นาทีนี้ครับว่าเราจะมาทำ automation ส่งเมลตามเรื่องราวที่อาจารย์สุเดชเตรียมไฟล์ให้ผมแล้วตั้งหลายไฟล์ เดี๋ยวเราจะมาส่งอีเมลกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเค ในเรื่องของ automation ครับใครอยากได้อินโฟกราฟิกนี้ครับ QR code บทความยิง QR code ส่องไหมในนี้มีอินโฟกราฟิก เราทำอินโฟกราฟิกแบบเจ๋งๆ ให้กับทุกท่านในหลาย ๆ หลาย ๆ ส่วนเลยนะ อันนี้เป็นอันที่เราภูมิใจเราอยากนำเสนอนะครับ ก็ Automate ครับ สั้นๆ ง่ายๆ มี 2 part ครับ part ที่ 1 คือ part ที่เราเรียกว่าเป็น Cloud Flow เป็นเรื่องของงานทำงานอัตโนมัติของที่อยู่บน Cloud กับของที่อยู่บนเครื่อง ใน part นี้เราสามารถควบคุมสั่งการซอฟต์แวร์บนเครื่องและบน Cloud ได้ สั่ง Excel ก็ได้นะอาจารย์
ครับ
สั่งโปรแกรม Word ก็ได้นะครับ สั่ง PowerPoint สั่ง Power BI สั่งได้หมดเลย <laughs> สั่งควบคุมเมาส์คีย์บอร์ด ถ้า Excel limitation อาจจะเป็นแบบต้องเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกต้องค่าย Microsoft ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อันนี้ค่าย Excel ไปคุยกับโปรแกรมอย่างอื่นก็ได้นะ เอาไปกรอกในระบบไปกรอกกับเขาเรียกว่าเป็น Legacy App โปรแกรม Application Word เว็บเป็นแอปพลิเคชันได้หมดเลย ดังนั้นเดี๋ยวในเคสนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู Cloud Flow ครับ ซึ่งเดี๋ยวใน pattern ที่เดี๋ยวผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักครับ คือตัวนี้ครับทุกคนเขาเรียกว่า Instant Cloud Flow นะ เป็นเรื่องของการทำงานอัตโนมัติ แต่ว่าแบบ manual ก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาใช้ใน Excel ขออนุญาตพามาคุยนะครับในเคสนี้ครับ ไหน ๆ อาจารย์เตรียมให้ผมแล้ว ที่จริงงานอัตโนมัติเนี่ย โอ้โห มันทำอะไรได้เยอะเลยนะ ซึ่งถ้าตอนนี้เป็นคอร์สหนึ่งที่คนเรียนเยอะมากมากมาก ๆ เลย โอเค Automate นะครับ UiPath อะไรพวกนี้นะครับ โอเค Copy Application ได้ทำเรื่องอีเมลส่งเมลได้ เดี๋ยวในเคสนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการส่งเมลหาลูกค้าครับทำ Real Time Analytics ได้นะครับ ซึ่งเป็นเคสหนึ่งอาจารย์เขากรอก Microsoft Form แบบประเมินมาปุ๊บ เห็นผลลัพธ์เลยแบบ Real Time อันนี้ต้องใช้ Power BI X กับ Power Automate so powerful นะฮะทำ reconcile ทำเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ซอฟต์แวร์มีหลายตัวครับ Power Automate Desktop ดาวน์โหลดได้ฟรี หรือถ้าใครใช้ Windows 11 มาอยู่แล้วใช้งานได้นะครับพร้อมกันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาใช้ด้วย Ecosystem นี้นะครับ เดี๋ยว Ecosystem ที่ผมจะใช้ในวันนี้ ผมขอเลือกมาแค่ 1 ตัวคือตัวนี้ครับ powerautomate.com ท่านใดจะลองนะครับ ใครใช้ 365 อยู่แล้วเปิด Automate มาครับ ใครที่ไม่มีลองเข้า powerautomate.com เดี๋ยวผมอยากจะเอาข้อมูลนี้เอามาทำ automation นะครับ ด้วย Cloud Flow นะเขามี Desktop Flow เขามี Cloud Flow นะครับ โอเค โอเค ในเคสนี้ครับของเรา เดี๋ยวทุกคนมาดู demo นะครับนะ demo นี้ผมขอเริ่มต้นใหม่นะ โอเค ในเคสนี้ครับผมได้ข้อมูลจากอาจารย์สุรเดชนะเป็นข้อมูลของไฟล์ข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลของลูกค้า ผมมี customer ครับผมมี PO ชื่อพนักงานขาย ผมมีอีเมลครับผมมีชื่อลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวในส่วนตรงนี้ครับผมจะเอาข้อมูลมาทำ automation นะครับโดยไฟล์ตอนนี้ครับผมชื่อว่า 9expert Invoice แต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ลองนะครับก็คือจะต้องใช้เป็นไฟล์ XLSX อันนี้ผม convert มาเป็นไฟล์ XLSX นะครับแต่ว่า XLSX เก็บมาโครไม่ได้นะ ดังนั้นท้ายสุดผมอาจจะเอาข้อมูลเข้ามาโหลดเข้ามาแล้วก็ผมจะเอาข้อมูลนั้นมาใช้งานกันนะโอเค ในข้อมูลชุดนี้ครับทุกคนดูนะครับ อาจารย์สุเดชได้เตรียมไฟล์ให้ผมอยู่ในโฟลเดอร์ PDF ถ้าให้ทุกคนดูนะครับมันคือชื่อตรงนี้ ซึ่งเป็นชื่อ invoice อาจารย์สุเดชอำนวยความสะดวกให้ผม ชื่อไฟล์แนบผมตรงกับชื่อ invoice ดังนั้นอันนี้คือความเจ๋งนะครับ เดี๋ยวผมจะสามารถกำหนดเป็นลักษณะของตัวปงตัวแปรพวกนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยววิธีการเป็นยังไงนะครับอ่ะมาลองดูนะครับผมไปที่ทำการเริ่มด้วยการใช้ add in นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่าคือทำได้ 2 ลักษณะอ่ะผมคุยแล้วกัน อาจารย์ครับจะติดตั้ง add in ก็ได้ไม่ติดตั้ง
ครับ
add in ก็ได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมขอติดตั้ง add in คือตอนสร้าง flow จะสร้างใน Excel ก็ได้ Excel สร้าง workflow ได้ Excel ส่งอีเมลได้ <laughs> โอเค ซึ่ง อันนี้คือความเจ๋งของเขานะอ่ะผมอยากจะให้ลองทำแบบนี้ครับ เช่นในเคสของเรานะครับผมจะขอเริ่มนะ อันนี้ผมอยู่บนคลาวด์ส่วนหนึ่งผมเปิด powerautomate.com นะครับ sign in ให้เรียบร้อย ใครยังไม่มีก็สมัคร เดี๋ยวผมจะลองทำอีกครั้งหนึ่งนะ โดยที่ในตัว invoice ตรงนี้ครับผมขอดูในตัว OneDrive ผม เมื่อกี้ data set ของผมคือตัวนี้นะ ผมขอทำงานบนคลาวด์แล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอใช้ 2-3 ป้ายตรงนี้ครับ ไฟล์อยู่ที่โฟลเดอร์ PDF อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลอยู่ใน Excel ผมจะต้องใช้ workflow ด้วย Power Automate กรณีศึกษาของผมคือ ผมอยากจะทำการส่งเมล ถ้าให้ผมส่งเองพิมพ์พิมพ์เลือกเลือกกรอกอีเมล ใส่ข้อความแนบไฟล์ แนบผิดแนบถูกอีกเสียเวลา โอกาสผิดพลาดสูง เดี๋ยวเราให้ robot ทำแล้วกันนะครับอ่ะวิธีการนะครับผมมาที่ Excel ครับ ผมมาเปิดขอใช้ Add-in ก่อนนะครับ ซึ่ง Add-in ของผมอยู่ที่ป้าย Insert ครับเขาเรียกว่า Office Add-in โอเค ผมเลือก <coughs> อันนี้ค้นหาได้นะครับใน Store ได้นะครับว่าเอ้ยในของเรามีอะไรบ้างนะ ซึ่งตอนนี้ผมขอติดตั้ง Microsoft Flow ชื่อเดิมของ Power Automate คือ Microsoft Flow นะครับสำหรับ Excel นะครับ ดาวน้อยแต่ที่มันเจ๋งมากเลยนะ ผมเชื่อว่าต้องเป็นคนใช้เป็น ถ้าติดตั้งแล้วแบบใช้ไม่เป็น คือมันมี learning curve ครับ ดังนั้นต้องลองใช้งานดูนะ ผม add ครับ ผม continue ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ลองทำการส่ง อันนี้ผมใส่อีเมลผมนะครับ ผมใส่ชื่อผมสัก1 record เดี๋ยวผมจะลองเช็คอีเมลว่าผมจะได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเรามาสร้าง workflow กันครับ ระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไร โอเค สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ ในช่องทาง YouTube Facebook ได้หมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการสร้าง workflow ครับ ซึ่งถ้าใครติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะมีที่ป้าย Data ครับ จะมีคำสั่งชื่อว่า flow อยู่นะ ที่ป้าย Data นะครับคำสั่งที่เราจะใช้ชื่อว่า flow โอเค หลายท่านน่าจะยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวผมจะลองครับ ด้วยการ insert flow เข้ามาโดยที่ flow ตรงนี้ครับ จะสร้างจากใน Excel ก็ได้นะครับ หรือถ้าสร้างจาก Excel คือมันจะขึ้นหน้าต่างเป็นแผงด้านขวานะครับ ซึ่งผมว่าเฮ้ยมันเล็กไปนิดนึง จะสร้างจากตรงนี้ก็ได้นะ โอเค หรือผมจะไปสร้างจาก Power Automate ตรงนี้ก็ได้นะทุกคน same ๆนะครับ ที่เดียวกันเลย เดี๋ยวผมขอสร้าง workflow ตรงนี้ เดิมผมมีชื่อว่า send mail นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า send mail เช่นกัน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผมสร้างที่ตรงนี้มันจะมีของน้อยกว่า แล้วก็ผมอาจจะทำการตั้งค่าอะไรได้ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็น flow แบบเต็มๆ ในเคสนี้ผมขอพาทุกคนมาดู flow เต็มๆ ที่ตรงนี้ครับ flow ใน Power Automate มีหลายประเภทมากเลยนะครับ ในเคสที่ผมจะพาทุกคนมาลอง ชื่อว่า Instant Cloud Flow ครับ โอเค ผมกด Instant Cloud Flow ครับ ผมตั้งชื่อนะครับ โอเค send email to customer แต่เดี๋ยวผมค่อยไประบุ trigger นะครับ ว่า trigger ผมเป็น Excel ครับ ผมขอ skip แล้วก็ผมมาเลือกครับว่า trigger trigger นี่คือตัว เริ่มต้นของ workflow อาจารย์ ว่าเป็นจุดที่เราจะแบบปึ้งแล้วทำงานนะครับ จุดเริ่มต้นของผมคือ Excel ครับ ผมขอ search ว่า Excel นะ ผมเลือก Excel ครับ ซึ่งมี 1 trigger คือสำหรับการเลือก row เช่น ลูกค้ามี1,000เลือกพันส่งพันเลือก 1 คนส่ง 1 คน เลือก 20 คนส่ง 20 คน อย่างนั้นเลยนะครับ ผม select for selected row นะไฟล์ของผมคือผมไปเลือก OneDrive ครับนะ library ของผมคือตัวไฟล์ของผมอยู่ใน OneDrive ครับ ไฟล์ของผมชื่ออะไร ไฟล์ของผมชื่อ 9expert invoice dataset ครับ xlsx นะtable ผมอาจารย์สุเดชตั้งชื่อผมชื่อว่า dataset ครับ โอเคอ่ะผมเลือกทรงนี้ครับ นี่คือจุดชนวนปึ้ง จากนั้นวิธีคิดของเราครับ วิธีคิดสำคัญนะครับ สิ่งแรกก่อน ก่อนที่จะวน loop การ list ชื่อไฟล์ครับ เป็น Object OneDrive ครับ เป็น connector เขาเรียกว่า connector นะ OneDrive for Business ใครใช้ 365 อยู่แล้ว เป็น OneDrive for Business คำสั่งผมคือ list file in folder ผมเรียกว่า folder เมื่อกี้อาจารย์ folder อะไรนะครับ
OneDrive ฮะชื่อ Cloud ชื่อ PDF
PDF โอเคเดี๋ยวผมโหลด อันนี้ผมโหลดของใน OneDrive นะครับว่าโอเคมีนี่โฟลเดอร์ PDF ที่อาจารย์ส่งมา
ครับ
โอเค ผมไปดูในไฟล์นั้นครับ ในโฟลเดอร์นั้นนะครับ คราวนี้จะวน loop ส่งเมลนะครับดังนั้นเดี๋ยวใน step ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ add นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการวน loop นะ ซึ่งในการวน loop ตรงนี้ผมใช้ control ผมใช้ apply to each ครับ โดยที่ apply to each ตรงนี้ผมจะต้องวนรอบทุกไฟล์ เมื่อกี้อาจารย์มี 15 ไฟล์ ผมทำ 15 ครั้งนะครับ
15ครับ
โดยที่ตรงนี้ครับผมจะใช้ในภาษาของ expression ใน Power Automate นะครับ ตัวแปรเขาจะเรียกว่า dynamic content ถ้า VB ต้องประกาศต้องอะไร variable ตัวแปรอะไรอย่างเงี้ยนะ declare ต้อง
ประกาศค่าตัวแปร variable declare ฮะ
declare value อันนี้ไม่ต้องซัดเลยนะ ผมขอเลือกเป็นผมจะดูนะครับ ในสิ่งที่ผมจะต้องดูก็คือ ผมจะต้องดูใน value ต่างๆ ที่ไฟล์นั้นสร้างขึ้นให้กับเรา ในการวนรอบใน step ก่อนหน้านี้นะครับ หมายถึงว่าใน step ตรงนี้ สิ่งที่เราจะได้มาคือค่าของตัวไฟล์ที่เราวนรอบตรงนั้นที่ผมจะทำการส่งเมลอะไรก็ได้นะครับ คือถ้าสมมติส่งเมลข้อความธรรมดานะอาจารย์ไม่ซับซ้อนกันนี้ แต่ว่าความเจ๋งของตรงนี้คือ ผมจะต้องทำการหยิบไฟล์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะอาจารย์สร้างลูกค้าคนนี้ต้องส่งไฟล์นี้ ลูกค้าคนนี้ต้องส่งไฟล์นี้ อีเมลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองส่งกันนะครับอ่ะอันนี้อีเมลผม เดี๋ยวผมจะส่งหาอาจารย์ด้วย อาจารย์ผมขออีเมลอาจารย์นิดนึงครับ
@hotmail.com
@hotmail โอเค เดี๋ยวผมจะลองส่งสัก2อันแล้วกันนะ อาจารย์เป็นร้านขายดีไม่มีหยุดนะฮะ โอเค
ครับ
ไม่ต้องหยุดเลยครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองทำกันนะครับ โดยที่ผมกลับมาที่ workflow นะ สิ่งที่ผมจะทำคือการสร้างเนื้อหาไฟล์เพื่อจะเป็นไฟล์แนบนะครับ โอเค เดี๋ยวในเคสนี้ครับ ผมส่งโดยใช้ สิ่งที่เรียกว่าการ get content กันนะครับ อันนี้ก็เป็นของใน OneDrive เช่นกันครับ โอเค ผมจะทำการเอาเนื้อหาเข้ามา ผมเรียกว่า get file content ครับนะ โดยที่การ get file content นั้น ผมจะต้องทำการ list มาครับว่าในไฟล์นั้นที่ผมวนรอบในการส่งนะ มันคือไฟล์ไหน ผมจะไปหยิบมา ซึ่งทุกๆ ไฟล์จะมีสิ่งที่เรียกว่า ID ในเคสนี้ผมจะหยิบตัวแปรที่ชื่อว่า ID เข้ามาใช้ โอเค ผมจะมีของแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำ15 16 ครั้งเนี่ยครับ ทุกครั้งเราจะทำอะไร เราจะทำการส่งอีเมลครับ ผมจะส่งโดยการส่งโดยใช้ Outlook ครับ ผม search ต่อนะ อันนี้ content นะครับให้ดู ผมจะส่งโดยใช้ Outlook เขามีทุกคำสั่งเลยอาจารย์ อาจารย์ปกติอาจารย์ใช้ Outlook ไหม
ใช่ครับ
ใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช้ประจำ
ส่ง Calendar ส่งเมล
ครับ
ดู Contact เนี่ยเขาเตรียมพวกคำสั่งพวกนี้อาจารย์ สร้างอีเวนต์ได้นะอาจารย์ ส่งอีเมลได้สร้าง
ครับ
Contact ได้ ลบแก้ไขได้หมดเลย โดยที่ในการส่งอีเมลตรงนี้ครับ ส่งหาใคร เดี๋ยวประเด็นผมนะ ผมจะส่งหา เดี๋ยวผมอาจจะเลือกสัก2คนนะครับ อีเมลเข้าไหม happy แล้วก็ต้องแนบไฟล์ด้วยนะอย่าลืม ความ challenge คือแนบให้ถูกไฟล์ logic เรื่องไฟล์เนี่ยมีวิธีคิดวิธีมองแล้วก็วิธีในการ get ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ถ้าเราสามารถ mix and match คำสั่งต่างๆ ได้ เราสามารถสร้างแบบ workflow ได้แบบมหาศาลทำ workflow ในการ approve ในการแจ้งเตือน ในการทำอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ ทะลุมาถึงแบบ desktop flow บนเครื่องก็ได้นะ เฮ้ย save ไฟล์แล้วก็เอามาเปิดไฟล์เอามากรอกในแอปพลิเคชัน something พวกนี้ได้หมดเลย ส่งหาใครครับผมว่าผมจะส่งหาข้อมูลของอาจารย์ชื่อว่าอีเมลนะโอเคผมส่งหาอีเมลครับอีเมลตรงนี้คือคอลัมน์อีเมลตรงนี้ครับ โอเค ผมจะส่งชื่อไฟล์คือ invoice number นะทุกคนจำไว้ก่อนนะ ชื่อเขาคือ customer name นะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะลองส่งครับอ่ะ ตรงนี้ผมขอเขียนว่า invoice ครับขีด ชื่อเขาชื่อเขาคือ customer name invoice ขีดชลัยเวทคราวนี้เดี๋ยวผมจะขอสวัสดีให้นะครับ แล้วก็ผมจะทำการตั้งชื่อนะครับ เช่นให้โอเค ลูกค้าของผมนะครับผมจะบอกว่าสมมติว่า thank you for your shopping your training อะไรกันนะสมมติมาอบรมที่ 9expert แล้วกันนะ เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์ ถ้าใช่ผมฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามเนื้อหาดีๆกับ YouTube ของ 9expert นะครับ โดยการกด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆกับเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ